หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิช ปัญหิรัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ
คืองี้ถ้าแปลว่าการนอนเนี่ยมันมีความสำคัญต่อสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของการที่จะป้องกันไม่ให้เจ็บป่วย หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่อง แล้วจริงๆแล้วมันช่วยทำให้หัวใจได้พัก ทีนี้ถ้าเราไม่นอนเนี่ยมันก็มีการสะสมความเครียดเรื้อรังทำให้ภูมิร่างกายแย่ลงเรื่อยๆ หัวใจไม่ได้พักผ่อน ผมคิดว่าบางคนเขามีโรคอยู่เดิมด้วยส่วนหนึ่ง มันเลยทำให้กระตุ้นให้โรคเดิมเขากำเริบ ระบบความดัน ระบบของภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยไม่ดีนะทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น โอกาสเสียชีวิตก่อนวัยก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะก็ไม่ใช่เคสแรกด้วย ก่อนหน้านี้ก็มีเคสอื่นมาตั้งหลายๆเคสแม้กระทั่งคนมีชื่อเสียงในประเทศไทย ถ้าลองย้อนหลังไปก็จะเจออยู่เรื่อยๆนะเป็น เรื่องที่สำคัญที่ทำให้คนเราต้องมาตระหนักถึงว่าทำให้นอนยังไงเนี่ยให้มันเพียงพอแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ซึ่งจะทำให้ป้องกันการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรครับ ในการนอนนะครับผมจะฝากไว้ว่าต้องประกอบด้วย 3 ส่วน เพื่อให้ได้การนอนที่ดีต่อสุขภาพจริงๆ คือเรื่องของปริมาณ เรื่องของคุณภาพ แล้วก็เรื่องของจังหวะเวลา เรื่องของปริมาณเนี่ยคำแนะนำโดยทั่วไปตามอายุนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยหรือวัยทำงานเนี่ยสักประมาณ 7 ชั่วโมงบวกลบนะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะซึ่งไปปรับได้บวกลบ 1 ชั่วโมง เรื่องของคุณภาพเนี่ยก็ต้องดูว่าหลับสนิทดีไม่ตื่นบ่อย ไม่มีโรคที่เกี่ยวข้องกับการนอนนะครับแล้วก็อันที่ 3 คือจังหวะเวลานอนก็ไม่ควรจะนอนดึกเกินไปหรือเช้าเกินไป โดยทั่วไปเนี่ย4 ทุ่มถึง6 โมงเช้าบวกลบ 2 ชั่วโมง อย่างเราอยู่เมืองไทยเราก็คงไม่อยากไปนอนเวลาของยุโรปหรือนอนเวลาของญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ซึ่งจะทำให้ไม่ตรงจังหวะมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการรายละเอียดมากขึ้นนะครับผมมีคลิปที่ก่อนหน้านี้เคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้แล้ว สามารถที่จะไปดูในลิงก์ที่แปะไว้ให้ได้
หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well